เราขยับไปดูเรื่องของยาเสพติดกันบ้างครับคุณผู้ชมครับยาเสพติดวาระแห่งชาติที่ทางด้านรัฐบาลเองประกาศเดินหน้าอย่างเต็มที่แต่ยังมีให้เห็นรายวันครับพาคุณผู้ชมไปติดตามครับแล้วก็ที่สำคัญเหิมเกริมอย่างหนักเพราะว่าล่าสุดมีการเข้าไปจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดตำรวจจับกุมรายใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยด้วยเลขกลต่างๆของบรรดาขบวนการค้ายาเสพติดเปลี่ยนไปจากการไปจับกุมขบวนการนี้ปรากฏว่าไปตรวจสอบรถยนต์ที่เขาใช้ในการลำเลียงยาเสพติดสามารถเปลี่ยนป้ายทะเบียนเปลี่ยนเลขทะเบียนได้เพียงชั่วพริบตาครับ
พวกกดเลย กดแล้ว
อ๋อที่ไอ้แจ็คเดินมาหลังรถ ก็กดรีโมทที่เห็นไปสูบบุหรี่หน้ารถแล้วก็มาหลังรถอ่ะ แค่เนี้ย ขึ้นมาถ่ายนิ้วนะ โอ้โห ไม่หนักเลยพี่
เนี่ยครับขนยาเสพติดแล้วไปเจอด่านตำรวจก็เปลี่ยนป้ายทะเบียนได้เลยครับกดรีโมทเท่านั้นครับป้ายทะเบียนรถคันนี้ถูกดัดแปลงมาให้สามารถเปลี่ยนได้แค่กดรีโมทเท่านั้นครับนี่เป็นเล่ห์กลของกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดรูปแบบใหม่ที่ทำขึ้นมาเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมาครับตำรวจขยายผลสืบทราบว่าขบวนการนี้เนี่ยนะครับตระเวนขายยาให้กับผู้ค้ารายย่อยแล้วก็มักจะตระเวนส่งสินค้าส่งยาให้กับลูกค้าเนี่ยย่านถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครเชื่อมต่อกับนนทบุรีทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบก็มั่นใจว่าขบวนการนี้เนี่ยซุกของกลางเอาไว้ที่บ้านพักอยู่ในบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางใหญ่ครับที่ตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่นนทบุรีส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นบ้านพักอยู่ที่ถนนประชาอุทิศตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่นนทบุรีเช่นเดียวกันก็ไปติดตามนะครับไปตรวจสอบและจับกุมตัวได้ที่บ้านเป้าหมายดังกล่าวทั้งสองจุดทีนี้ของกลางที่เขาไปตรวจสอบพบเนี่ยนะครับเป็นยาเสพติดจำนวนมากเลยครับมีไอซ์หนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลกรัมเฮโรอีนหนึ่งร้อยยี่สิบแท่งเคตามีนเก้าสิบเจ็ดกิโลกรัมและยังมีอาวุธปืนรุ่นต่างๆอีกสามกระบอกมีรถยนต์ฟอร์จูเนอร์อีกสองคันที่ดัดแปลงป้ายทะเบียนอย่างที่ เล่าให้คุณผู้ชมฟังกดรีโมทเท่านั้นก็เปลี่ยนหมายเลขทะเบียนได้เลย ส่วนผู้ต้องหาเนี่ยเป็นชายสามคนครับนายกิติศักดิ์อายุสามสิบสามปีนายจักรพงศ์อายุสามสิบสามปีและนายสายชนอายุสามสิบห้าปีทั้งหมดสามคนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหา ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตร่วมกันมีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตหลังจากที่ถูกรวบตัวได้ตำรวจก็ส่งทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมาย ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์พร้อมด้วยตำรวจปราบปรามยาเสพติดวันนี้ยังได้มีการแถลงจับกุมขบวนการยาเสพติดอีกสองเครือข่ายใหญ่ครับรับยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้าน กลุ่มแรกครับจับกุมได้สามคนครับที่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายกลุ่มนี้เนี่ยได้ยาบ้าสิบกระสอบรวมแล้วสี่ล้านเม็ดมีอาวุธปืนสองกระบอกรถยนต์เก๋งหนึ่งคันรถตู้อีกหนึ่งคัน ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มครับจับกุมผู้ต้องหาได้สองรายครับมีของกลางเป็นยาบ้าสิบหกกระสอบรวมแล้วก็ประมาณหกล้านเม็ด ขบวนการนี้รับมาจากพื้นที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมแล้วก็เตรียมจะส่งต่อให้กับเครือข่ายในพื้นที่อำเภอวังน้อยอยุธยา โดยผบตรท่านระบุว่ากำชับให้ทุกหน่วยเนี่ยปราบปรามยาเสพติดกันแบบเข้มข้นมากขึ้นนะครับและต้องใช้มาตรการในการป้องกันนำผู้เสพเข้ารับการบำบัดโดยเฉพาะในชุมชนสถานศึกษาสถานบริการและสถานประกอบการต่างๆค้นหาผู้ติดยาเสพติดที่มีอาการทางจิตประสาทในพื้นที่เพื่อได้จัดทำข้อมูลจัดลำดับความรุนแรงของอาการตามแนวทางล่าสุดของนายกรัฐมนตรีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงขึ้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูครับ